เราใส่น้ำมันไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ อันนี้เราจะผัดขิงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ผัดขิงก็จะใส่น้ำตาลทราย ใส่ซอสเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ ใส่ขิงกับหมูค่ะ แค่นั้นเองค่ะ ไม่เยอะ อันนี้ กระเทียม กระเทียมเริ่มจะ สุกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาหมูใส่ลงไปค่ะ ผัดหมูกับขิงนี่เราหั่นขิงเองก็เลยโตหน่อย นี่นะคะเอาหมูลงไป ก็ได้ทาน1จาน นะคะ ไม่เยอะมาก เราก็ใส่ขิงลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ น่าทานนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่ซอสลงไปค่ะ ซอสเห็ดหอม เดี๋ยวเรารอเดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ ยกขึ้นได้เลยค่ะ ไม่เดือดแล้วนะคะ ไม่ถึง5นาทีเลยค่ะ ได้ทานแล้วค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทำง่ายๆนะคะ